เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก็ติดอยู่นะทุกคนเนาะ โอ้ยเกือบรุด เอาเก็บก่อน ตัวนี้ยังอยู่ เข้าพร้อมกันสองเลยนะทุกคนเนาะ ใสงามๆเลยทุกคน ว้า มาพร้อมกันสองโตเลย
อุ้ย
เหยื่อแต่งได้ผลอยู่
โก้ ได้อยู่เด้ เปิดมากัน
ง่ายก็ได้ก็ได้นะ
ครับทักทายสบายดีหมดทุกคน มื้อนี้ก็สิมา หาอยู่หากินทุกคนเลยมาไก่มื้อนี้ก็ได้ มี FC เพิ่นแนะนำมื้อนี้นะ FC เพิ่นจะได้เยอะนำมื้อนี้นะ น้องทราย หมอวาดเนาะเพิ่นจะได้เยอะนำเอาเยอะมาให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นว่าสิพาเอาหมายมื้อนี้นะ ทางพี่และทางนาเล่าเพิ่นแหละเนาะอยู่ชุมนาเล่าเพิ่นละทีมงานสิไปนำกัน สิเอาเยอะให้เพิ่นกัน อะไรก็ให้มันหมานเนาะมื้อนี้เนาะโอ้มาไกลขนาดมื้อนี้ เยอะนี่เฮาแต่งมา3แบบเลยทุกคน เยอะที่เฮาใช้นั่นแหละจะให้หมอวาด น้องชายเพิ่นเลือกเอามักปลูกใด กินนี่เนาะสุดยอดเลย วาดมาเอาเลยมักตัวใด ตัวนี้เฮาเอาไปใช้แล้ว ให้ปลุกหนึง เอาตัวใดจับมาเลย
หอมครับ
ถือตัวใดหมานบ่หมานบ่จัก
พรุ่งนี้ละ
เอา
มันไปเดียว หอม
ทีมงานเนาะมื้อนี้เนาะ
แกงไม้
ไปได้ก็ไปลุ้นน้ำกันทุกคนสิหมานอยู่บ่ปั๊มน้ำมามื้อนี้นะเอาได้แล้วขอบใจเอาได้แล้วเอ็มร้อย มันเขาใส่มันซื้อให้ ไป ลุ้นน้ำกันทุกคน มัน
เจอถุงบอกไว้
น้ำฝนตกแห้งแล้วทุกคน
ลงไว้มีนะคนดึงสะดุ้ง
ไปยอดพลาด
ลงหลุมลงไปเลยลง
ปั๊มน้ำมา
โอ้
อ๋อ นี่แหละหมายที่เราจะลงวันนี้ทุกคน โอ้มาหลายขนาดนะ
เอาแล้วนะน้อย พัดมาแล้วพัด
ไปย้ายไม้ทุกคน ไม้ห้วยจะแบะที่นี่เลยน้ำหลายพวกเนาะ เห็นหมู่บ้านเพิ่นว่าสิ มีอีไม้หนึง เป็นห้วยหยังก็
โอ้ยโอ้ยติดต่อโอ้ยติดต่อ
ห้วยติดตอง ไปมันจะเป็นห้วยน้อยกว่าตัวนี้เป็นแง่ของห้วยจะแบะนี่แหละ ไปลุ้นน้ำกันทุกคน
ขึ้นไปชุดอยู่บนผายบ้านสีนนไส้
โอ้ห้วยตัวนั้นป่ะ มันเป็นต่อเส้นผายบ้านชีนนไส้
ผายใหญ่
บ้านตะนน ห้วยอันเดียวกันเนาะ
ๆลงมาจากบนผายนะ
คนตัวนี้เขาก็ ย้ายมาหมายไหม เป็นหมายห้วยติดตองเพิ่นว่าเนาะ ตัวนี้เป็นแง่ห้วยของห้วยจะแบะนั่นแหละเนาะ ตัวนี้เห็นน้ำลงแล้วเนาะ น้ำลงหลายได้เห็นเกิดนี่ ไปถ้าสิลงห้วยน้อยแทนบานนี่ห้วยใหญ่น้ำมาหลาย
น้ำ
สิเลยอีมัน
อยู่นี่หัวใหญ่
คือสิฮอดเลย
ไก่ข้ามทุ่งนาหน่อยเดียว
ใช้ห้างกิฟเลยใช่
จิบเขาอยู่ลุมนี่แหละ
สิเฮาสิเลาะขึ้นเลาะลง
เบิ่งก่อน
ทีมงานเอา สายแห้วบ่มันนี่สิแห้วนำกันบ่จักนี่ไปลงมาก่อน
ลงเลยนะ
ลงมาก่อน
อ่ะเดี๋ยว
มาแล้วทุกคนเต็มเลยแหกมาน เต็มเลยของเนาะเบิ่งขั้น เบิ่งขั้น โอ้ย ปาดทุกคน ใสงามเลย โอ้ เต็มแรกทุกคน สวยงามเลยทุกคนดึงปูดปลาเดียวเลย เบ็ดอยู่ที่ตกน้ำเนาะบ่ได้ตั้งกล้องมาซ้ำกันทีนี่ โอ้นี่ อ๋อ โอนตับเลยทุกคน โอ้มันทุกคน ใส่งามเลยทุกคนแต่ละตัวนะ ได้สองตัวเนาะ ตัวใหญ่ ป่านี่ ไซส์ใหญ่อยู่ทุกคน แต่ว่ามันบ่มีบ่อนลงเนาะห้วยมันเป็น ห้วยหกแห้งนะ น้ำดันขึ้นมาฝั่งเลย มันเป็นป่ากระสะป่าไหลนะ ลงหาบ่อนลงเนี้ยนะ แต่ว่ามีบ่อนลงนะถือว่ามีลุ้นนะทุกคนเนาะ ติดตามกันไปยาวๆทุกคน โอ้ โย มันสินานกินนะทุกคนเนาะ ป่ามันนานเฮา กันเฮาน่ะสิมีลุ้นแล้วเนาะตัวมีไซส์เนาะ เบิ่งไปยาวๆเนาะทุกคนผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามนะทุกคนเด้อเป็นกำลังใจให้สองบ้านนนคนบ้านนาหาอยู่หากินเนาะทุกคน วาด ไม่โต ใหญ่อยู่บ่
ตัวนู้น ได้อยู่ที่
สองโตนี่กะ
พอไหมจ้ะ
เบ็ดน้ำเบ็ดบ่นี่นะ โอ้เอาไปได้หลายเนาะ
ว่าพี่ชื่อนี้เลยขึ้น
ไปได้หมอได้โตแล้วหมอไทยนะ
ใช่ โอ้บางท่าน
นี่ตัวนึง ใหญ่ บ่อยู่เทิงแต่ว่าได้นี่อยู่นี่ตัวนึง สองโต
ตัวช่ำอยู่ก็ตัว เอาละคือ นี่ป่าไหนเนี่ย หลุดโอ้ ที่กลางไม้น้อยกว่านี้ หลุดเลยทุกคนเอ้ยตายเดี๋ยวนี้ โอ้โห
ใส่งามทุกคนตั้ง บ่ได้ตั้งกองเนาะ โดนกินเท่านึง กินแล้วมีไซส์แล้วเนาะทุกคนเนาะ ไซส์งามไซส์งาม เต็มที่3เหยื่อแต่งนะทุกคนเนาะ หาบ่ลงยากดิทุกคนเอ้ยนี่มันปนหกเลย เก็บปากก่อนทุกคน ใส่งามทุกคน มีไซส์อยู่ ตีน้ำต๊อบต๊อบต๊อบมันมาเลยทุกคนเนาะ มาแล้วทุกคนเห็นเลย โอ้ทุกคน <laughs> บ่ได้ถ่ายเนาะ บ่ได้ถ่ายตอนปลากินแต่กินทั้งสองเลยเห็นป่ะ เอาตัวใดก่อนเนาะนี่ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก็ติดอยู่นะทุกคนเนาะ โอ้ยเกือบรุด เอาเก็บก่อน ตัวนี้ยังอยู่ โอ้ เข้าพร้อมกันสองเลยนะทุกคนเนาะ ใสงามๆเลยทุกคน ปลา มาพร้อมกันสองโตเลย ใสงามเลยทุกคน มันจับทานเลยทุก จับแล้ว
โอ้มาเป็นคู่เลย เอ๊ะดับเลย
โอ้เป็น จับทานมันยังท่าอยู่ งามเลย พอดีรุดเลย
ในจะขี่รถในจุดนั้นนะมันเนี่ย โอ้เนาะ
บ่ได้ตั้งกล้องไว้ซ้ำทุกคนเลยคิดว่ามันบ่มีโต ดึงพร้อมกันเลย มีถือคอเลย
โอ้ยใช่นมมืองามนะ ปลาไม่ค่ากินเลย วะ
ยังพันคิดได้ค่าเบ็ดตัวนี้
ลง
หลุดเลย
ลงไปคือที่ต้องขาดก็ ใจน้อยขอจะมาดูเนาะ มาดูดูไปรถ
กำลังใช่
ใจใหญ่หึงมาทีนึง
เออ ติดกระต่อ
ดูวะ
ดูมันติดกระต่อ
ต่อหมูบ่พอ อยู่ปะ
อยู่
จอยไป
โอ้ใสงามเลยคน ใสงามเลยนี่นะ
มาตัวเล็กใหญ่เลย้โอ้ไปแน่เลย
โอ
มาลงเลย
ใสงามเลยทุกคน อ้วนตับเลย
โอ้ยตัวห้าใหญ่
มันทุกคน โอ้ผม บ่ ตกน้ำเลยเบ็ดนะ โอ้ย เบ็ดตกน้ำ โอ้ย ติดจับเบ็ดบ่อยู่ ตุ่มลงน้ำเลยเอาไหมเอาไหมทุกคน เอาไหมเอาไหม โอ้ย บ่ ดึงแห้งเลยทุกคน ดึงแห้ง ทุกคน เอาไหมเอาไหมเอาไหม ตัวเก่านั่นแหละ มันจะมีใสอยู่ ลองใส่อยู่น้อยๆบ้างเนี่ย
จบงานนี้
ไปอันเบิ่งดูแต่ละคนนะเบิ่งก่อน
ไอ้ยัก
<laughs> เบิ่งอีละ
เมื่อได้ตายหิวมาได้ป่าเนี่ย
อยู่มาได้
เออ
นี่โอ้
นี่โมนาเนาะของหวาดเพิ่นเอาเยอะที่เฮาแบ่งเฮือนี่แหละเนาะ เพิ่นกระมานอยู่เนาะนี่
ไม่รู้โอ้ย
นี่ใส่งามๆเลย นี่โอ้ย ปลา ห้วยจะแบะห้วยอันเป็นห้วย
หัวจิบตอง
ห้วยจิบตอง
จิบตอง
ห้วยติบตองห้วยจิบตอง ห้วยติดตอง เออห้วยติดตองเนาะ
จะบ่ตองเลย
อันมันต่อใช่อันผายบ้านตะนนนะ เออนี่ ของอันเบาใส ปลาตัวขนาดเนาะทุกคน
ยังกับบ่ฮัง
ใส่งามๆเลยเนาะรู้อึ้งลึงอยู่
อยู่มาด้วยใช่
ทางนั้นก็ หมอตาทางนั้นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งของเฮาก่อน เฮาก็โอ้โชคดีทุกคนมาวันนี้บ่เคยเจอปลาใหญ่เนาะซึ่งว่าดีใจเฮาก็ ปลาตัวตื่นเลย อ่ะ เท่บ่เท่ นี่ ซื้อไซส์ใหญ่หลายตัวอยู่เนาะเยอะเฮาก็โอเคอยู่ นี่
ได้หลายนะ เจ้า
คุณ อันนี้ของ เดี๋ยว แม่น
2 ตัวโล
มาแล้วมาปิ้งกินอยู่พี่ นี่ของ หมอตาหน่อยเนาะอ๋อตัวนั้น
ได้แต่ตัวใหญ่เนาะ มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
เยอะเพิ่นนี่ สองคนอยู่เพิ่นใช้เยอะลูกโอ ใช้เยอะลูกโอบ่ได้แต่งเลยนะมีแต่มาซิดเลย กินเถอะว่ากินสมควรเนาะ ของเฮาเยอะแต่งเนาะ
เมื่อกับแม่เอาไปลงดิ เอาลิ้นน้ำเพิ่ง
เดี๋ยวเอาปลามาเบิ่งกัน
ถูกอยู่คาดเลย
สิได้จักโตเนาะ
ผมเดี๋ยวมึงดู
โอ้ได้หลายโลแต่ได้มื้อนี้นะ
โอ้
เย่
โอ้คักเลย
แต่ไปห้วยนั้นอีกสองด่างเบิ่งเอาการ
เออ
แน่มันเลย
โหจะแบะนะบ่
เออ
ฉีดน้ำมันขึ้นหลายโพด
เออเอาก็ได้ 8 ตัว
เช็คมือก่อนเด้อสิมาอีกเด้อ
เคยเป็นนะ นี่บ่
หกธรรมดา
เอา
2 4
พร้อมเลยเนาะ
มาแต่เช้า
6 8 ได้8เจ้าได้สักโตสตาร์
2 4ได้6
6หมอน ใส่ได้
2
12 เท่าได้8
ตัวน้อย
ตัวน้อยครับ
มีเอามานับดอกมีแต่ตัวน้อยนะมันติ
ผมว่าจะประมาณจักโต
จัก
ห่อแบบ 7
มีแต่ตัวน้อย ใช่บ่เอามีบัน มีแต่ตัวน้อยๆเนาะ
ตัวงามเลยทุกคนเลย
เออจึ๊ก
อุ้ย เหยื่อแต่งได้ผลอยู่
โก้ ได้อยู่เด้
เปิดมากัน
ตัวใหญ่ก็ได้ก็ได้นะ
นะอยู่ก็ธรรมดานะ
เยอะ เยอะแต่เฮาเอาให้เพิ่นเนาะ
โอ้ยขันผลมีโชคหักสามมื้อเนาะ มื้ออื่นมื้อพอดี
เออ
พอดีรถหัวใหญ่
จะมาเด้
ได้ก่อนหมู่ตัวนี้นะ
โอ้ยตัวนั้นโอ้ยตัวนั้นเล็กๆตัวใหญ่ได้ นะ
2 4 6 7 8 9โอ้โอ้บ่ได้แทงได้กว่าอีกโอ้
เก้า ไอ้ลื่นบัว ได้เก้าตัว
เออ
เสียแต่ตัวน้อย โอ้ตัวน้อยเนาะ
โอ้ทุกคนบ่แห้วเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนพ่อกินหมดทุกคนนะ
เดี๋ยวแรงเนาะ
พูดโลปลาย ของเราก็น่าจะได้อยู่โล
โอ้เสียแต่ ตัวน้อยๆ
7โล 8เนาะตัวใหญ่นี่
ตัวนี้ไง
รวมๆกัน อยู่ประมาณเนาะ
ธรรมดายัง
ก็มา
โอเคทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ถือว่ามานอยู่เนาะ
นี่ก็
3 2 โมงแล้วมาเนาะ
คลิปหน้า สิมาใหม่นะ
โอ้เกือบเลยเกือบ3 2 โมงกับ3เนาะ
ต้องหาโอกาสให้มาให้ได้
แจ๋วแจ๋ว
เพราะว่ามื้อหน้านี่เฮาสิไปอัน ห้วยจะแบะ มันอันนี้เป็นห้วยอันห้วยน้อย
มาแต่เช้าโล
น้อยเนาะ
เป็น
กันนั้นน่ะ
ห้องละ
ห้วยน้อยอันนี้นะ
ประมาณ9 โมง 10 โมง
มื้อหน้าเลยเฮาสิตั้งมาจุดีเลยโทรหาจุเพิ่นว่าน้ำมาแล้วเฮาก็จะมาเกมเบ็ดมา
พอนะน้ำรถน้ำโอ้ยใหญ่รถนะ
ไปคนคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนเนาะ ถือประมาณคลิปหน้ามาพบกันใหม่ สบายดี อันอยู่บ่อนใดเจ้าคิดนะอยู่อันหัวจะแบะนะ หลุมบ่
เราลงท้าน้องเพชรเด้
เออ
เราลงไปทางนั้นละ
ไปมื้อหน้ามาลุ้นตัวใหญ่อีกทุกคน